สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้มาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ พี่พี่ขา อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบห้า นะ วันนี้ น้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันราคาเบาๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สามร้อย มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ นะคะพี่ๆค่ะ หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ พี่ๆค่ะยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะ เบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะ ไอ ดี ไลน์ พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้ตลอดเลยนะ ไอ ดี ไลน์ นะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะ พี่ๆขา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะ พี่ๆขา รายการที่หนึ่งจะเป็น เหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงแบบนี้นะ พี่ๆขาลองรับชมกันดูนะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ พี่ๆขา จะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะ ได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูนะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่สองนะ รายการที่สองจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบฝังเพชรสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆขาลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูได้นะ รายการนี้จะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการถัดไป เป็นรายการที่สามนะ รายการที่สามจะเป็นพระอะไรน้องไม่ทราบที่มานะ พี่ๆค่ะลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูนะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกแบบนี้นะคะ ได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยเนาะ ลองรับชมกันดูนะ สนใจถูกใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะ รายการนี้จะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่สี่นะ รายการที่สี่จะเป็นพระงั่งตาแดงนะพี่ๆขา ให้รับชมแบบนี้เลยนะ ลองลอง สนใจก็ลองดูกันได้นะพี่ๆขา ใต้ฐานก็จะมีรอยตัดแบบนี้เนาะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่นะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าจะเป็นพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกหนาๆแบบนี้นะพี่ๆขา พี่ๆท่านใดที่สนใจนะ สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้ตลอดนะ หรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์เนาะก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาได้นะคะ พี่ๆที่โทรเข้ามาก็ช่วยแจ้ง อี พี แจ้งรายการน้องนิดนึงนะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่หก รายการที่หกจะเป็นเหรียญเม็ดขนุนหลวงปู่แพ้วนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกแบบนี้นะ พี่ๆลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูนะคะ เป็นอ่าพศสองห้าสี่เจ็ดนะพี่ๆขาเป็นรุ่นพิเศษเนาะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่หกนะ รายการถัดไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะ ตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะพี่ๆขาน้องรับประกันได้เลยนะ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่แปด รายการที่แปดจะเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่แพ้วนะพี่ๆขา เป็น อ่าเหรียญอาปาก้านะ เป็นพศสองห้าหกสองนะคะ มาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้นะ น้องขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะพี่ๆขาลองรับชมกันดูเนาะสนใจถูกใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะ รายการนี้เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการถัดไปเป็นรายการที่เก้านะ รายการที่เก้านะคะพี่ๆขาจะเป็นพระปิดตา หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะ เป็นรุ่นจัมโบ้นะพี่ๆขา เป็นพระเนื้อผงนะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะคะ ลองรับชมกันดูนะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่เก้านะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่สิบนะ รายการที่สิบจะเป็นพระกิ่งปวเรศนะพี่ๆขา อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกแบบนี้นะ ได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยเนาะ ลองรับชมกันดูนะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่สิบนะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดจะเป็นจอบ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ๆขา อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะ ได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยเนาะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองจะเป็นพระกิ่งหลวงปู่แสนนะพี่ๆขาวัด เอ่อ วัดบ้านหนองจิกนะพี่ๆขา อยู่ในงานเลี่ยมกรอบฝั่งเพชรแบบนี้เนาะ ได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะ น้องฝากพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะ รายการนี้จะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามจะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดเขาตะเขานะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะ พี่ๆลองรับชมและก็พิจารณากันดูนะคะ วันนี้นะน้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันราคาพิเศษ ราคาเบาๆนะ เปิดอยู่ที่สามร้อยทุกองค์ทุกรายการนะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสาม รายการถัดไปจะเป็นรายการที่สิบสี่รายการที่สิบสี่จะเป็นพระสังฆจายนะพี่ๆขาเป็นรูปหล่อพระสังฆจายเนาะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันนะเอ้ยขออภัยค่ะพี่ๆขา พูดผิดนิดนึงเนาะอยู่ในงาน เลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นงานเลี่ยมกรอบลงยาแบบนี้นะพี่ๆขาได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะ รายการนี้จะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าจะเป็น เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะพี่ๆค่ะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบลงยาแบบนี้นะ จะได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะ ลองรับชมกันดูนะพี่ๆค่ะสนใจถูกใจสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามากันได้นะ รายการนี้จะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะ รายการที่สิบหกจะเป็น สร้อยข้อมือ หัวมังกรนะพี่ๆขาผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะ สวยๆกันเลยนะ ลองรับชมกันดูนะ ผู้ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยกันด้วยนะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่สิบหกรายการถัดไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะ รายการที่สิบเจ็ดจะเป็นพระมเหสวนนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันนะแบบนี้นะ ได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดรายการถัดไปจะเป็นรายการที่สิบแปดรายการที่สิบแปดจะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะพี่ๆขาเป็นเหรียญรุ่นแรกเนาะเป็นเหรียญลงยาด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้าจะเป็นพระศิวลีนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้ารายการถัดไปเป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบจะเป็นพระขุนแผนพายกุมารอุ้มนางนะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะพี่ๆค่ะจะได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะ สนใจถูกใจสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้ หรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาได้นะ พี่ๆที่โทรเข้ามาหรือแอดไลน์เข้ามาก็ช่วยแจ้ง อี พี แจ้งรายการน้องให้ถูกต้องด้วยนะคะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบนะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อเกษมเขมโกนะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะพี่ๆคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะ อ่าเป็นพศสองห้าหนึ่งแปดนะพี่ๆคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดเนาะขออนุญาตไปรายการที่ยี่สิบสองนะ รายการที่ยี่สิบสองจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะเหรียญสวยแบบนี้นะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะ อ่าเป็นงานเลี่ยมกรอบฝังเพชรสวยๆแบบนี้นะได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะรายการถัดไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามจะเป็นเหรียญลงยาเปียกทองหลวงปู่ทวดหมื่นยันนะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบฝังเพชรสวยๆแบบนี้นะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะวันนี้นะน้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันราคาเบาๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะราคาจะเปิดอยู่ที่สามร้อยนะมีบริการเก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มอีกห้าสิบนะพี่ๆขาหรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนเนาะน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยกันเลยนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะรายการถัดไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะ รายการที่ยี่สิบสี่จะเป็นเหรียญลงยาเปียกทองหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะพี่ๆค่ะลองรับชมกันดูเนาะเหรียญสวยๆแบบนี้นะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบฝังเพชรแบบนี้นะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะลองรับชมกันดูสนใจถูกใจก็สามารถติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะรายการถัดไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะรายการที่ยี่สิบห้าจะเป็นพระนาคปกหลวงปู่ทิมนะพี่ๆค่ะลองรับชมกันดูนะ เหรียญสวยๆแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะรายการถัดไปเนาะจะเป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เนาะตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะ ด้านหลังก็จะเป็นอ่ารูป พระมหากษัตริย์นะพี่ๆคะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบหกรายการถัดไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือนะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะจะได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะคะพี่ๆคะเป็นพศสองห้าสามสามนะลองรับชมกันดูนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะรายการถัดไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะรายการที่ยี่สิบแปดจะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะรายการถัดไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะ รายการที่ยี่สิบเก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำนะได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานเลยนะด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะเป็นพศสองห้าสองหนึ่งนะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า รายการต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ รายการที่ สามสิบ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะ จะได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะพี่ๆขา เป็นพศสองสี่แปดสองนะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด รายการที่ สามสิบเอ็ด จะเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะคะ พี่ๆคะลองรับชมกันดูนะ น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบสอง รายการที่ สามสิบสอง จะเป็นพญาครุฑนะคะ พี่ๆคะ สามร้อยทุกองค์ทุกรายการนะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ สามสิบสาม รายการที่ สามสิบสาม จะเป็นพระขุนแผนนะพี่ๆคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำลงยาแบบนี้นะ ลองรับชมกันดูนะพี่ๆคะด้านหลังก็จะฝังตะกรุดไว้แบบนี้กันเลยเนาะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบสาม นะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ สามสิบสี่ รายการที่ สามสิบสี่ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ สามสิบห้า รายการที่ สามสิบห้า จะเป็นเหรียญลงยาหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะคะ ลองรับชมกันดูนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจถูกใจสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบห้า นะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ สามสิบหก นะ รายการที่ สามสิบหก จะเป็นเครื่องรางเขี้ยวเสือแกะนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้เนาะ ลองรับชมกันดูนะ สวยๆกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบห้า นะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ สามสิบหก เนาะ รายการที่ สามสิบหก จะเป็นมีดหมอหลวงพ่ออะไรน้องไม่ทราบที่นะคะ แล้วพี่ๆลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูนะ วันนี้นะคะ น้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันราคาเบาๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะ ราคาจะเปิดอยู่ที่ สามร้อย ทุกองค์ทุกรายการนะพี่ๆค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยเนาะ เก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ นะพี่ๆขา หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีกันเลยนะ รายการถัดไปนะคะ จะเป็นรายการที่ สามสิบแปด นะ รายการที่ สามสิบแปด จะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีเหลืองสวยๆแบบนี้กันเลยนะพี่ๆขา จะเป็นพระสมเด็จปกโพนะ เป็นอาพศสองห้าหนึ่งสามนะ เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะพี่ๆขา น้องขออนุญาตให้พี่ๆได้รับชมกันนะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้กันเลยเนาะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะ รายการที่สามสิบเก้าจะเป็นตะกรุด เป็นตะกรุดนะพี่ๆขาตะกรุดหลวงพ่ออะไรน้อง น้องไม่ทราบจริงๆนะคะ ขออภัยกันด้วยเนาะพี่ๆขา พี่ๆจะได้ไปแบบพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานแบบนี้กันเลยเนาะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่สี่สิบ รายการที่สี่สิบจะเป็นสร้อยเงินลาว หัวมังกรนะพี่ๆขา ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะ สามารถสวมหัวได้เลยนะพี่ๆขา ยาวอยู่นะสร้อยยาวอยู่นะ สามารถสวมหัวได้นะคะพี่ๆขา ลองรับชมแล้วพิจารณากันดูนะ น้องขออนุญาตปิดรายการที่สี่สิบเป็นรายการสุดท้ายของ อี พี ที่ สามสิบห้านะคะ น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ น้องก็ขอตัวลาพี่ๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะสำหรับวันนี้นะคะกราบสวัสดีค่ะ